จไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะตอนนั้นก็โพสต์คลิปทหารกัมพูชา ใช้ให้ภรรยาค่ะ ยิงปืนกลจากในบังเกอร์คือเป็นทหาร
เดี๋ยวนะ เออ
แต่ใช้ภรรยา
ขอบคุณค่ะ
ข้างกันเนี่ยยิงปืนกล
ภรรยาใส่ชุดลายพรางนี่ภรรยา
ใช่ แล้วยิงนี่ยิงอะไร ยิงต่อสู้กับทหารเราเอาไปดูกันนะ
កែទៀតទៀតក្លាហានបាញ់ចូលវិញមកជំនួសប្តីម្ដង។
โอ้โหนี่
นี่นี่
เมียก็มาสู้กับผัวด้วยฮะ
คือ คือเข้าใจว่าคนถ่ายเนี่ยก็คือสามีใช่ไหมสามีคือเป็นทหารนะ
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงที่เราเห็นในคลิปเนี่ยสวมเสื้อคลุมลายพรางก็คือภรรยาของเขาใช้ปืนกลนี่ยิงต่อสู้กับทหารไทยจากในบังเกอร์ แล้วก็เราได้ยินเสียงผู้ชายแบบคอยสั่งการก็คาดว่าเป็นทหารนี่แหละสั่งให้ยิง แล้วก็มีมีคำพูดซึ่งถอดความออกมาประมาณว่าผู้หญิงคนนี้กล้าหาญที่ยืนหยัดต่อสู้แบบนี้
โอ้โห
ของเขา
เฮ้ยตั้งท้องด้วยนะ
ฮะ
มีคำพูดด้วยนะว่าเหมือนกับว่าเนี่ย มีลูกอยู่ในท้องของภรรยาเขาด้วยนะ
อ๋อ
อ่ามีช่วงที่ผู้ชายเขาพูดประมาณนั้นนะแต่ผมก็ตกใจว่าเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ภรรยาคุณตั้งท้องแล้วแบบมาสู้รบอย่างนี้เหรอ
ใช้อาวุธหนักเนี่ยอันตรายนะคะ
คือเข้าใจว่าจะเป็นทหารบ้านอ่ะ